สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราไปหาเห็ดมานะคะ แต่ไม่มีวิดีโอในป่านะ เพราะว่าไม่ได้เห็ดผึ้งสักดอกเลยนะ แต่ได้เห็ดอันนี้มาแทนนะคะ โห เบิ่มมาก เห็ดกะหล่ำ เก็บเป็นครั้งแรกนะคะ แต่เจอเป็นครั้งที่สอง ตอนที่เจอครั้งแรกอะไม่กล้าเก็บ ครั้งที่สองนี่ก็เลยกล้าเก็บมา เดี๋ยวจะมาลองทำเมนูอะไรกินดีนะ ก็ยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ขอไปอาบน้ำก่อน เหม็นมากอะกลิ่นมันแรงมาก บางคนอาจจะว่าหอมนะ เขาบอกกลิ่นมันหอมแรงแต่คือแบบเวียนหัว เดี๋ยวลองดูนะว่าจะทำอะไรกินได้บ้างนะคะ กูไก่จะชำแหละ กลิ่นรุนแรงมากเลยอะ กลิ่นมันคล้ายๆยางสนอะ เยอะมากเลยอะเนี่ย ตอนแรกอะกะจะตัดเอามาแค่ครึ่งเดียว เพราะเห็นตรงเนี้ยมันไม่สวย แต่ว่ามันไม่หลุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นก้อนแบบนี้เลย ทำยังไงดีเนาะ อืม เยอะมากเลยนี่ เดี๋ยวเลือกเอาเฉพาะสวยๆ เนื้อมันเยอะมากเลยนะคะนี่ เนื้อแน่นมาก น่าไปทำไอ้นี่จังแอ เขาเรียกอะไรนะ เห็ดหยอง เนื้อแน่นเด้งมากเลยนะคะ กลิ่นหอมใช้ได้นะ ถ้าไม่หอมแรงจนเกินไป ฉีกแบบนี้นะคะ จะได้ล้างง่ายๆหน่อย ก่อนจะไปล้างนะคะ ต้องฉีกก่อนนะ ข้างในมันมีมดมีแมลงนะคะ นี่เมื่อกี้ล่วงไปวิ่งดุกดุกดุก เนี่ยสกปรกด้วย ตรงนี้เลอะไม่เอาดีกว่า กรุบกรอบมากเลยดูแล้ว ไม่รู้ตอนสุกมันจะกรุบกรอบแบบนี้ไหม เดี๋ยวมารอดูกันเนาะ เสียดายมากเลยอะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ วันนี้พวกเราไปหาเห็ดมา แล้วไม่เจอเห็ดผึ้ง ตั้งใจไปหาเห็ดผึ้ง แล้วตอนขากลับอะไปเจอเห็ดอันเนี้ยอยู่ตรงโคนต้นสนพอดีเลย แล้วฝนก็ตกด้วยนะ ตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ที่นั่นก็ไม่ไปแล้วนะ ภูเขาสูงที่เราไปเก็บเห็ดกันหลายๆรอบที่ผ่านมา เนี่ยใบสนยังอยู่เลย ปีนี้ก็ไม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเห็ดแถวบ้านเราก็จะออกแล้วล่ะ โชคดีมากเลยเจอเห็ดอันเนี้ย เห็ดดอกกระหล่ำเนาะ ต้องล้างหลายๆน้ำนะ พี่รัก มีป้อยดาเนลาชอตัวละ กระดาษเจีย
Che caldo.
รู้สึกเหมือนมันเริ่มแก่แล้วนะเนี่ย ดอกเริ่มเลย หนักมาก เห็ดดอกกระหล่ำนี่ไม่มีคู่เหมือนนะคะ มีแค่เห็ดชนิดหนึ่งที่คล้ายๆกัน กินได้ทั้งสองชนิดเลย แต่มันจะไม่ขึ้นที่โคนต้นสน มันจะขึ้นป่าต้นโอ๊กนะคะ โคนต้นโอ๊ก ที่เราไปมามันเป็นภูเขาสูงเนาะ ส่วนใหญ่มันเป็นต้นสน ในอิตาลีเนี่ย บอกว่าเป็นเห็ดที่หายากมากนะ แล้วก็ไม่แนะนำให้เก็บด้วยนะคะ เพราะว่ามันหายากนั่นเอง โชคดีมากเลยพวกเราเจอ ไม่ได้เจอง่ายๆนะ เห็ดพวกนี้นะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาลวกอืม กลิ่นเปลี่ยนนะคะ กลิ่นก็คือเห็ดธรรมดาเลยนะ คล้ายๆเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าประมาณนั้น ก่อนลวกคือกลิ่นหอมแบบหอมแรงเกินจนฉุนๆน่ะมาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยนะคะ น้ำตาลอ้อย เด็กสักนิดนึง น้ำตาลอ้อยไม่ขัดสีอันเนี้ยหวานน้อยมากนะคะ แล้วก็น้ำปลา เมนูแรกที่จะลองทำกับเห็ดดอกกระหล่ำก็คือยำวุ้นเส้นนะคะ ลองดูเนาะ มันจะอร่อยไหม น่าจะอร่อยแหละ ขอใส่ผงชูรส จึงหนึ่งนะคะ พวกยำ พวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขาดผงชูรสแล้วคือไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ <laughs> ขอนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ใส่เครื่องยำลงไป มีหอมแดง หอมขาว แล้วก็ ขึ้นช่ายฝรั่ง พริกขี้หนู แล้วก็สะระแหน่นะคะ สะระแหน่เนี่ยความจริงสูตรยำวุ้นเส้นมันไม่มีเนาะ แต่ว่า มันไม่มีสีเขียวนะคะ ขอเพิ่มสีเขียวสักหน่อย แล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็เห็ดใส่ลงไป พอละอย่าเยอะเกิน แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ให้หมด ล้นจานมากเลย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ตอนดิบๆเนี่ยมันดูแบบกรุบกรอบเหมือนแมงกะพรุนเหมือนเห็ดหูหนูขาวบ้านเราเลยนะ แต่ตอนมันลวกสุกแล้วเนี่ยมาดูซิมันจะเป็นยังไง อืมมันก็ยังเด้งๆอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับเห็ดหูหนู ไม่เหมือนแมงกะพรุน ความกรุบนะ ลวกแล้วมันก็แบบ อืม สู้ฟันนิดนึงอ่ะ กลิ่นแรงไปนิดนึงเห็ดเนี้ย มันเป็นกลิ่นเห็ดที่แบบ เหมือนเห็ดพวก นางฟ้านางรมอะรสชาติประมาณนั้นนะ แต่แรงกว่านิดนึง ขอโทษนะคะ ให้ทุกคนฟังเสียง อืมก็กรุบกรุบ สรุปกินได้ พอจะอร่อยบ้างเอามาทำยำนะก็ใช้ได้นะคะ มามาลองทำอีกเมนูหนึ่งนะคะดูซิ จะอร่อยไหมแต่คิดว่าน่าจะอร่อยกว่าเมื่อกี้แหละ เอ่อพริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียม กุ๊กไก่จะลองทำเห็ดทอดทรงเครื่องดูนะ ซอสเห็ดหอมนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ แล้วก็น้ำเย็น อย่ากระเด็นอย่ากระเด็นอย่ากระเด็น มีก้อนเบลอเลย ชิมดิร้อนนะเรียกพี่มิกมาชิมยำวุ้นเส้นพี่มิกไม่ชอบแต่อันเนี้ยจะลอง เป็นไง
Mm,
หืม
questo non è male.
อืมโคตรอร่อยอ่ะ อร่อยเลย อืม
Ah, si sempre, sempre un po'.
ไอ้ลาสิโห
No, si vede un po' un, un croccante, un po'.
อืม กรุบกรุบ ดึงดึง
Però questo non è male.
เห็นไหม ทอดอร่อย
Mm.
คือกลิ่นมันหายไปอ่ะกลิ่นกับรสชาติแรงๆอ่ะ
Mm, questo è buono.
อื ม
Mm.
อ๋อ
Mm. Questo, questo è sempre questa cosa di vino,
อันนี้ผ่าน
Mm. Oh.
แต่ก็อย่างว่านะคะเจอครั้งหน้าก็จะไม่เก็บอีกแน่นอนเพราะว่า เอ่อเขาไม่แนะนำให้เก็บเพราะว่ามันค่อนข้างหายากนะแต่พวกเราเจอติดกันสองปีแล้วเนาะก็เลยเก็บมาลองเท่านั้นเอง อร่อยนะเอามาทำแบบนี้
Mm, fritto, fritto è buono.
อืม ต้มยำก็อาจจะได้นะต้มยำ แต่ยำนี่คือแบบ
Io- Meglio è fritto secondo me.
เออแต่ทำแบบนี้อร่อยมาก
Mm.
กลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกไทยกลิ่นผงปรุงรสที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันทำให้กลมกล่อมอร่อย
Mm, Non si era mai assaggiato, un fungo nuovo. Oh.
มันเกิดอยู่กกต้นสนเลยนะคะ บนรากของต้นสนที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ไม่ใช่สนที่ตายแล้วนะ ยังมีชีวิตอยู่ด้วย ถือว่าเป็นเห็ดปรสิตนะคะ ไม่เหมือนเห็ดผึ้งเห็ดไข่ที่เกิดจากเชื้อราของรากใต้ดินเนาะแล้วผุดขึ้นมาบนดิน อันนี้คือเกาะรากเป็นๆของต้นไม้เลยนะ ถือว่าช่วยต้นสนต้นนั้นก็แล้วกัน <laughs> อืม อร่อย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ได้ชิมแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตเห็ดดอกกะหล่ำ